สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random ข้อความจากคนที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่มีกองไพ่ให้เลือกนะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบ Random แล้วก็เป็นดวงการอ่านไพ่แบบ General Reading ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อาจจะ เป็นเรื่องราวของคุณ หรืออาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณ อาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ ด้วยความเป็น random ก็ขอมอบคลิปนี้ให้กับทุกคนเลยแล้วกันนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ดี รู้สึก ไม่ชอบ รู้สึกไม่ใช่เรื่องของคุณ ไม่ตรงกับชีวิตของคุณ ก็ ข้ามมันไปก็ได้นะคะ ฟังผ่านไปก็ได้ ถือว่าฟังเรื่องราวหรือนิยายเล่นๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคนข้างบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อความจากคนที่คุณคิดถึงนะคะ ไหนดูซิว่าตอนนี้คนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ย เขาเป็นยังไงบ้าง โอ้ Tower Six of Pentacles King of Cup โอเค เดท ตอนนี้คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เหมือนกับมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเขา เขาอาจจะ จบบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ไปเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง เช่น อาจจะเปลี่ยนงาน อาจจะมีการเปลี่ยนงาน โยกย้ายงาน โยกย้ายตำแหน่งอะไรแบบนี้ก็ได้ แบบกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว มีเรื่องที่แบบค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เขาเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ เขาเนี่ยก็ไม่ได้ ดูเหมือนเขาเองควบคุมสถานการณ์ได้ ไม่ถึงขั้นกับแบบตกอกตกใจจนช็อกจนทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในชีวิตของเขาอย่างกระทันหัน และช่วงนี้เขาอาจจะต้องแบบดูแลคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่น อาจจะเป็นแบบ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย มีเรื่องอะไรมา รบกวนเขาหรือว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิตแล้วเขาก็ยื่นมือเข้าไปช่วย ด้วยความที่เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความห่วงใย ด้วยความเมตตาเสน่หาส่วนตัวนะคะ แล้วเขาเองเนี่ย ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดี ไม่ค่อยหวั่นไหวกับสถานการณ์อะไรต่างๆมากมายนะคะ ต่อให้มีเรื่องที่แบบค่อนข้างเกิดขึ้นกระทันหัน หรือว่าค่อนข้างช็อก ค่อนข้างตกใจ แต่ว่าเขาก็ยังโอเค ก็ยังเก็บทรงอยู่อะไรแบบนี้บางคนอาจจะมีการ เปลี่ยนงาน ย้ายงาน ย้ายไปสาขาอื่น หรือลาออกจากที่เดิมแล้วก็ไปเริ่มทำงานที่ใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าลาออกจากงานแล้วไปทำธุรกิจส่วนตัวอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน คือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา นะคะ ช่วงนี้ อ่ะ ทีนี้ ความรู้สึกกับคุณล่ะ ว้าว ความรู้สึกกับคุณเนี่ยยังดีอยู่นะ The Sun คุณเนี่ยคือเป็นความสุขของเขา เป็นแสงสว่างในชีวิตของเขา เป็นความสดใสในชีวิตของเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างแน่นอนแน่ใจนะคะว่าคุณ คือคนที่เขารัก เพราะฉะนั้นความรักความรู้สึกที่เขามีให้คุณตอนนี้ ยังดีอยู่นะคะ Nine of Wands รู้สึกว่า passion ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน ค่อนข้างมี passion กับคุณนะคะ คิดถึง แล้วก็อยากจะทำนู่นทำนี่ อยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณ อยากจะจีบคุณ Ten of Wands Two of Pentacles อ่ะเขาก็อยากจะทำสิ่งดีๆให้กับคุณ เขามี passion กับคุณเนาะ แล้วก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำหลายสิ่งหลายอย่างเลยอะ คนคนนี้นะคะ เพื่อที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาต่อไป เขาอาจจะไปทุ่มเทในเรื่องของงาน เช่นบางคนอย่างที่บอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานซึ่งเป็นอะไรที่ดีกว่าก็ได้ แต่ว่าเขาอาจจะทำงานหนักขึ้น หรือบางคนก็ทำ หลายงานอะไรแบบเนี้ย เพื่อที่จะได้เตรียมตัวสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ คือเขาจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ได้นะ แต่เขาก็เป็นคนที่พยายาม ในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงแค่พยายามในเรื่องของหางานทำงานหรือหาเงินอะไรแบบนี้ แต่อาจจะเป็นพยายามในหลายๆสิ่งหลายอย่าง เพราะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็มีปัญหา มากมายหลายอย่างใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แค่คนสองคน เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของคนรอบข้าง ในเรื่องของ สภาพแวดล้อมอะไรต่างๆของตัวคุณของตัวเขา เขาก็พยายามที่จะจัดการพยายามที่จะ แบกรับทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้มันแบบเคลียร์ทำให้มันแบบ เป็นไปได้ดีอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มัน คงอยู่ต่อไปเรื่อยๆ และเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ King of Cups เขา รักและห่วงใยคุณ เขาคิดถึงคุณ Five of Pentacles เขารู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะแบบไม่ค่อยได้สวีทหวานสักเท่าไหร่ มันไม่ได้หมายความว่า เขาไม่รักคุณ เพราะอย่างที่บอกไปว่าเมื่อกี้ความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ย คุณยังเป็นความสว่างความสดใสในชีวิตของเขา เขายังรักคุณอยู่ แล้วเขาก็อยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณ เขาพยายามที่จะทำเพื่อคุณ แต่ สถานการณ์รอบตัวเขาอาจจะบีบบังคับก็ได้นะคะ มันอาจจะดูแบบ ไม่โรแมนติก ไม่หวาน ไม่ค่อยมีเวลาให้ หรือว่า เขาอาจจะต้อง ไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อนอะไรแบบเนี้ย Nine of Pentacles แต่เขาเนี่ย มีความจริงจังและจริงใจกับคุณนะ เขาห่วงและห่วงคุณด้วย คุณเนี่ยยังคงอยู่ในใจของเขา เขายังไม่ได้เปลี่ยนแปลง คุณอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น นะคะ ในใจของเขา แล้วเขาก็เป็นห่วง แล้วก็ห่วงคุณด้วย ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคุณ Two of Cups ชัดเจนนะ ว่าเขารักคุณ เขาบอกว่าเขารักคุณ เขารักคุณจริงๆ เขารักคุณมาก Six of Swords แล้วเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้น เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้มันอาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาให้หรือเปล่า อาจจะแบบสถานการณ์ความรักค่อนข้างที่จะแบบไม่หวาน ไม่ฉ่ำ ไม่โรแมนติก ไม่มีเวลาให้กัน ไม่ค่อยได้มาดูแล ไม่ค่อยได้โทรหาอะไรแบบนี้ หรือ ไม่ค่อยตอบข้อความ เพราะว่าไม่ว่างยุ่งอยู่ คุณอาจจะมีอารมณ์งอนๆถึง ไม่หึงสิ เขาต่างหากที่หึงหวงคุณ คุณอาจจะมีอารมณ์งอน มีอารมณ์น้อยใจอะไรแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวพอทุกอย่างคลี่คลายเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาสวีทหวานกับคุณเอง เพราะยังไงเขาก็รักคุณ Justice เขาจะ มอบความยุติธรรมให้กับคุณ ก็คือ เขาจะชดเชยให้ ถ้าเขาไม่มีเวลาให้กับคุณ ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจคุณในช่วงนี้ หรือก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อทุกอย่างเนี่ยมันเรียบร้อย มันเข้าที่เข้าทาง มันคลี่คลายปัญหาอะไรเนี่ยมันผ่านไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมาชดใช้ให้คุณเอง อุ้ย The Sun ออกมาอีกแล้ว ปิดท้ายด้วย The Sun ออกมาย้ำนะคะว่ายังไงซะเขาก็รักคุณแบบหมดใจ รักคุณคนเดียว รักแบบ คือคุณเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มีอยู่ดวงเดียว ในใจของเขา ก็คือคุณนั่นเอง เหมือนโลกเราที่มีดวงอาทิตย์แค่ดวงเดียว คุณก็คือดวงอาทิตย์ของเขา คุณคือคนคนเดียวของเขา คนที่เขารักเพียงคนเดียว อ่ะ ประมาณเนี้ย เวอร์วังซะไม่มี <laughs> You have no idea how much I love you. เธอไม่รู้หรอกว่าฉันอะรักเธอมากแค่ไหน You can count on me. You can count on me. เธอเนี่ยไว้ใจฉันได้นะ เพราะฉะนั้นที่เงียบหายไปที่นิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยมีเวลาให้ ไม่ได้มีคนอื่น ไม่ได้หมด passion ยังรักอยู่รักมากด้วย รู้เอาไว้เลย เธอไม่รู้หรอกว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน เธอไม่ไว้ใจฉัน ใช่ไหม ไว้ใจฉันได้นะ เชื่อใจฉันได้นะ Time will tell how much I love you นี่ไง แล้วเวลาจะบอกเธอเองว่าฉันน่ะรักเธอมากแค่ไหน เหมือนที่ว่าผู้อ่านบอกมา เดี๋ยวทุกอย่างมันผ่านไปเข้าที่เข้าทางเขาจะกลับมาชดใช้ให้คุณ เขาจะกลับมาทำให้คุณรู้เองว่า เขารักคุณมากแค่ไหน เขาไม่ได้เปลี่ยนไป เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเขายังเหมือนเดิม หรืออาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ขอเวลาเขาไปเคลียร์ก่อนนะคะ Are you mad at me? เธอโกรธฉันเหรอ โกรธเขาหรือเปล่า หายโกรธเขาเถอะนะ It's my fault เขายอมรับผิดแล้ว มันเป็นความผิดของฉันเอง I won't care about you if you are not important for me. If you are important to me. ฉันจะไม่สนใจเธอเลย ถ้าเธอไม่สำคัญกับฉัน นี่ไง รู้ตัวหรือยังว่าตัวเองอะสำคัญกับเขามากแค่ไหน อุ๊ย I wish you were here ฉันอยากให้เธออยู่ตรงนี้ จะได้ทำอะไรอะไรได้ถนัดหน่อยใช่ไหม Please don't hate me อย่าเกลียดฉันเลยนะ เขาคิดว่าคุณเกลียดเขาแล้วล่ะ คุณเกลียดเขาแล้วหรือเปล่า อ่ะ นี่ก็คือข้อความที่เขาคนนั้นคนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ย ฝากมาบอกคุณนะคะ ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็ มาเม้นบอกกันได้นะ มันอาจจะเป็นเรื่องของคุณหรือเรื่องของใครก็ได้ เรื่องของคนข้างบ้านก็ได้เนาะ เรื่องของเพื่อนร่วมงานที่นั่งอยู่ตรงข้ามคุณอะไรแบบนี้ก็ได้ โอเค ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ